ุรออัตตูรสุรอรรอัตตูรเป็นบัญญัติมักกียามี49อายาความหมายโดยสรุปของสุรออัตตูรสุรออัตตูรเป็นสุรอมักกียาที่กล่าวถึงปัญหาเกี่ยวกับหลักการศรัทธาของอิสลามโดยเฉพาะปัญหาหลักของอัลอากิดะคือความเป็นเอกภาพสารและการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนสุรอรได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงความน่ากลัวความรุนแรงของวันกิยามะ สิ่งที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะได้พบเห็นในสถานการณ์อันน่าสะพรึงกลัวคือสถานการณ์แห่งการสอบสวนและมีการสาบานว่าการลงโทษจะเกิดขึ้นแก่พวกกุฟฟาตอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงไม่มีผู้ใดที่จะห้ามปรามหรือปกป้องจากการลงโทษได้การสาบานด้วยสิ่งต่างๆ5้าอย่างนั้นเป็นการเตือนให้ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องซูรอได้กล่าวถึงบรรดาผู้ยำเกรงขณะที่พวกเขาอยู่ในสวนสวรรค์อันสุขสำราญ อยู่บนเตียงที่หันหน้าเข้าหากันอัลลอฮฺสุบฮานหูตาลาทรงประทานความสุขสำราญนานา,นาประการให้แก่พวกเขาเช่นหญิงพมจารีที่สาวสวยการพบปะอย่างท่วหน้ากับบุตรหลานความปลื้มปิติยินดีกับอาหารและเครื่องดื่มนานาชนิดผลไม้และอาหารพวกเนื้อชนิดต่างๆตามความต้องการและปรารถนาและอื่นๆจากนี้ในจำพวกของความสุขสำราญโดยไม่เคยพบเห็นและนึกคิดมาก่อน ซูรอได้กล่าวถึงสารของมมฮัมหมัดอิบนุอับดุลลอฮ์ซลลลอฮุอะลัยฮิวะสซัลลัมและใช้เขาให้ว่ากล่าวตักเตือนพวกปฏิเสธศรัทธาโดยมิต้องคำนึงถึงคำกล่าวร้ายของพวกมุชริกีนที่มีต่อเขาและสิ่งที่พวกเขาเสกสารปั้นแต่งและกุกขึ้นให้แก่เขาเกี่ยวกับการเผยแผ่สารและการเป็นหอซูลโดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานหูตาลาได้ทรงโปรดปรานให้แก่มมฮัมหมัดด้วยการเป็นนบีและเป็นหอซูลดังนั้น มูฮัมหมัดจึงมิได้เป็นนักเล่กกลหรือเป็นคนวิกลจริตตามคำกล่าวอ้างของพวกมุชยุริกีนสุรรได้ปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่เป็นความเท็จของพวกมุชุริกีนที่เกี่ยวกับการเป็นนบีของมูฮัมหมัดสลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้ตอบโต้พวกเขาด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งและข้อพิสูจน์ที่เด็ดขาดหนักแน่นพร้อมกับได้นำหลักฐานที่บ่งชี้ถึงข้อเท็จจริงแห่งสารของมูฮัมหมัดสลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ในตอนท้ายของสุร์ได้จบลงด้วยการเน็บแนมพวกปฏิเสธศรัทธาและบรรดาจเจวิตของพวกเขาโดยการประนามและการตำหนิและได้อธิบายถึงการดื้อรั้นอย่างฉกาดของพวกเขาและใช้ให้ท่านรอสุลลลอฮ์สุลลลอฮฺัยัวสลัมอดทนต oh ่อการถูกทำร้ายในแนวทางของอัลลอฮ์จนกว่าความช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึงชื่อของสุร์สุร์นี้ถูกขนานนามว่า สุรออัตตูรเพราะอัลลอฮฺซุบฮาบะฮนตาลาทรงเริ่มต้นสุรอด้วยการสาบานต่อขุนเขาอัตตูรซึ่งพระองค์ทรงสนทนากับท่านนาบีมูซาอะลัยฮิสลามดังนั้นผู้เขาอัตตูรจึงได้รับแสงสว่างและความอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้าทําให้เป็นแหล่งหรือสถานที่ที่มีเกียรติเหนือบรรดาภูเขาทั้งหลายในโลกด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปรานี ผู้ทรงเมตตาเสมอตตขอสาบานต่อภูเขาอัตตูร,ตตรขอสาบานต่อคมภีที่ถูกจารึกไว้มมนในม้วนกระดาษหรือหนังที่กางแผ่ขอสาบานต่ออาคารที่ถูกเยือน อย่างสม่ำเสมอขอสาบานต่อท้องฟ้าที่อยู่เบื้องสูงขอสาบานต่อทะเลที่ลุกโชดช่วงในวันกิยามะอินั้นอาดาบรับบิกลาวาติอ์มาละหูมินดาฟิอ์ยื่อเมตมูรุสสแมอูมมราวะทะ่สีรุลกิบาลุสยราฟาวยลุยเยมะอเมิดิลลลมคดบิน แท้จริงการลงโทษของพระเจ้าของเจ้าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่มีผู้ใดจะเบี่ยง่ายมันได้วันที่ชั้นฟ้าจะสั่นสะเทือนอย่างชุลมุนวุ่นวายและเทือกเขาจะปลิวว่อนกระจัดกระจายดังนั้นความหายนะในวันนั้นจงประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธ ยูมยดงูนอิลานาริจฮันนมดงะฮาดิหินนารุลทีคุณตุบิฮาตุคดดิบุนบรรดาที่พวกเขาอยู่ในการมั่วสุมการละเล่นอย่างไร้สาระวันที่พวกเขาจะถูกผลักลงนรกยะฮันนัมอย่างผลักสายไล่สง่งนี่คือไฟนรก

มอาจงเข้าไปเผาไหม้ในนั้นพวกเจ้าจะทนได้หรือทนไม่ได้ก็เท่าเทียมกันสำหรับพวกเจ้าแท้จริงพวกเจ้านั้นจะถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เท่านั้นแท้จริงบรรดาผู้ยำเกรงนั้น จะได้อยู่ในสวนสวรรค์และความสุขสำราญาาาาได้รับความสุขอันล้นพน้นตามที่พระเจ้าของพวกเขาได้ประทานให้แก่พวกเขาและพระเจ้าของพวกเขาเขาจะคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษของเปลวไฟ بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفه وزوجناهم بحور عين والذين امنوا واتبعتهم ذريتهم بايمان الحقنا

บรรดาลูกหลานของพวกเขาจะดำเนินตามพวกเขาด้วยการศรัทธาเราจะให้ลูกหลานของพวกเขาอยู่ร่วมกับพวกเขาและเราจะไม่ให้การงานของพวกเขาลดหย่อนลงจากพวกเขาแต่อย่างใดแต่และคนย่อมได้รับการค้ำประกันในสิ่งที่เขาขวนขวายไว้และเราจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเขา ซึ่งผลไม้และเนื้อตามที่พวกเขาต้องการพวกเขาจะแลกเปลี่ยนถ้วยแก้วกันในสวรรค์จะไม่มีการพูดจาตลกขนองและไม่มีการทำบาปม,มีเด็กวัยรุ่นของพวกเขา วนเวียนรับใช้พวกเขาเสมือนว่าพวกเขาเช่นไข่มุกถูกปกปิดไว้และบางคนในหมู่พวกเขาจะหันหน้าเข้าหากันสอบถามซึ่งกันและกันพวกเขากล่าวว่าแท้จริง แต่ก่อนนี้ในโลกดุนยาพวกเราอยู่กับครอบครัวของเราเป็นผู้มีความวิตกกังวลดังนั้นอัลลอฮ์ได้ทรงโปรดปรานแก่เราและได้ทรงปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษ แห่งลมร้อนแท้จริงก่อนหน้านี้เราได้วิงวอนต่อพระองค์แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ทรงเมตตาเสมอดังนั้นจงกล่าวเตือนพวกเขาเถิดเนื่องเพราะความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเจ้ามิได้เป็นโหน และไไม่ได้้เป็นบาหรือพวกเขากล่าวว่ามุฮัมมัดเป็นกวีเราคอยภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นแก่เขาจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกท่านจงคอยเถิดแท้จริงฉันก็จะอยู่ในหมู่ผู้คอยร่วมกับท่าน أمتأ ม ر ه م หม أحلامه بهذاأمهمقوم ط ا غ و ن หรือว่าสติปัญญาของพวกเขาใช้พวกเขาให้เชื่อเช่นนั้นหรือว่าพวกเขาเป็นหมู่ชนผู้ฝ่าฝืน أم يقولون ت ق و له بل لا يؤمنون หรือพวกเขากล่าวว่าเขาได้เสกสรรปั้นแต่งอันกุรอานขึ้นเองเปล่าดอก เขาาาาไม่่ัตงหมมดังนั้นพวกเขาจงนำคำกล่าวเช่นเดียวกันนี้มาหากพวกเขาเป็นผู้สัตว์จริงรห,หรือว่าพวกเขาถูกบังเกิดมาโดยไม่มีผู้ให้บังเกิดหรือว่าพวกเขาเป็นผู้ให้บังเกิดตนเอง م م หรือว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนี้เปล่าเลยเพราะพวกเขาไม่เชื่อมั่นต่างหากหรือว่าพวกเขามีขุมทรัพย์แห่งพระเจ้าของเจ้าหรือว่าพวกเขาเป็นผู้มีอำนาจในการจัดการ อัลลัฮฺม์สุลลฺม ف ย์ย์ตัมย์ย์ณ์ฟีฟัลลีย์ติมุสต์มย์ฮฺูบิซุลตานิมบีนหรือว่าพวกเขามีบันไดเพื่อพวกเขาจะได้ฟังเรื่องราวต่างๆในชั้นฟ้าดังนั้นก็จงให้คนที่ฟังในหมู่พวกเขานำหลักฐานอันชัดแจ้งมาอัลลัฮฺม์ลฺบานาตฺวัลกุมลฺบานู أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون หรือว่าพราะองค์ทรงมีบุตรหญิงหลายคนและพวกเจ้ามีบุตรชายหลายคนหรือว่าเจ้าขอค่าจ้างจากพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงมีภาระหนี้อันหนักอัมอินดะฮุมุลอยบฟะฮุมยักตุบูน ا ا หรือว่าที่พวกเขามีสิ่งเร้นลับแล้วพวกเขาก็บันทึกไว้หรือว่าพวกเขาต้องการที่จะวางแผนร้ายแต่ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัานั้นพวกเขาต่างหาก ถูกวาางแผนรย الله, หรือว่าพวกเขามีพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่อัลลอฮ์จากสิ่งที่พวกเขาตั้งพาคี م م ครั้นเมื่อพวกเขา เห็นเศษชิ้นหนึ่งร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าพวกเขาจะกล่าวว่ามันเป็นเพียงก้อนเมฆรวมตัวดังนั้นจงปล่อยเขาเถิดจนกว่าพวกเขาจะพบกับวันของพวกเขาซึ่งในวันนั้น พวกเขาจะถูกทำให้เป็นลมหมดสติวันซึ่งแผนการร้ายของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลืออก และแท้จริงสำหรับบรรดาผู้อธรรมนั้นจะได้รับการลงโทษอื่นจากนั้นอีกแต่ว่าส่วนมากของพวกเขาไม่รู้ดังนั้น จงอดทนต่อพระบัญชาของพระเจ้าของเจ้าเพราะแท้จริงเจ้านั้นอยู่ในเบื้องสายตาของเราและจงแท้สองสะดุดีด้วยการสรนเสริญพระเจ้าของเจ้าขณะเมื่อเจ้าลุกขึ้นยืนและส่วนหนึ่งของกลางคืนก็จงแท้สองสะดุดีพระองค์และเมื่อยามคล้อยลับของหมู่ดวงดาว